เคยกดแชร์โพสต์ที่บอกว่าห้ามกินผลไม้ 5 คู่นี้พร้อมกันเด็ดขาด อันตรายถึงชีวิตกันบ้างไหมครับมะละกอกับมะนาว สับปะรดกับนม แตงโมห้ามดื่มน้ำตาม ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมจะบอกว่าเรื่องส่วนใหญ่มันเป็นแค่ตำนานที่เล่าต่อๆกันมาล่ะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tobton Podcast วันนี้เราจะมาขยี้ประเด็นร้อนที่แชร์กันว่อนเน็ต นั่นก็คือเรื่องความจริงเกี่ยวกับผลไม้ที่ห้ามกินพร้อมกัน เราจะมาดูกันด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เลยครับว่า ที่เขาว่ากันมาเนี่ยมันจริงหรือจ้อจี้กันแน่ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเข้าใจการทำงานของสุดยอดโรงงานแปรรูปอาหารในตัวเราก่อน นั่นก็คือระบบย่อยอาหารครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเรากินข้าวผัดกระเพราไข่ดาว ในจานเดียวมีทั้งข้าว คาร์โบไฮเดรต หมู โปรตีน ไขมัน พริก กระเทียม ร่างกายเราก็ย่อยได้สบายๆใช่ไหมครับ หลักการเดียวกันเลยครับ กระเพาะอาหารของเราเนี่ยมีกรดที่แรงมากๆ พร้อมกับเอนไซม์อีกสารพัดชนิด ที่พร้อมจะจัดการกับอาหารทุกประเภท ที่ลงไปพร้อมกันได้อยู่แล้ว มันไม่ได้แยกแยะหรอกครับว่า โอ้ โปรตีนมาก่อนนะ คาร์โบไฮเดรตหยุดรอก่อน ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกตำนานแต่ละคู่กันดีกว่าครับ คู่แรกสุดคลาสสิกมะละกอกับมะนาว ที่เขาว่ากินแล้วจะเป็นพิษทำให้เลือดจาง ความจริงคือตรงกันข้ามเลยครับ งานวิจัยเพียบเลยที่บอกว่าวิตามินซีในมะนาวเนี่ยช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กจากมะละกอได้ดีขึ้นซะอีก กลายเป็นว่ามันช่วยบำรุงเลือด ไม่ได้ทำลายเลือดครับ ส้มตำใส่ทั้งมะละกอทั้งมะนาว เราก็กินกันมาตลอด ไม่เห็นเป็นอะไรเลยใช่ไหมครับ คู่ที่ 2 สับปะรดกับนม อันนี้หลายคนกลัวมาก เขาว่ากินแล้วเป็นพิษ จริงๆ แล้วมันไม่เป็นพิษครับ แต่มันจะทำให้นมเป็นลิ่มๆ คล้ายๆโยเกิร์ต เพราะเอนไซม์ในสับปะรดที่ชื่อโบรมิเลน มันไปย่อยโปรตีนในนมเฉยๆครับ ซึ่งนมที่เป็นลิ่มเนี่ยไม่ใช่นมบูด ไม่ได้เน่าเสีย และไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายแน่นอนครับ แค่รสชาติอาจจะเปรี้ยวขึ้นเท่านั้นเอง และตำนานยอดฮิตตลอดกาล แตงโม ที่ว่าห้ามดื่มน้ำตาม หรือต้องกินเดียวๆ ห้ามกินกับผลไม้อื่น อันนี้ก็ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับเลยครับ ในแตงโมเองก็มีน้ำอยู่แล้วตั้ง 92%การดื่มน้ำเพิ่มอาจจะทำให้จุกนิดหน่อยสำหรับบางคน แต่ไม่เป็นพิษครับ ส่วนไอเดียที่ว่ามันย่อยเร็วต้องกินแยก อันนี้มาจากหลักการที่เรียกว่า Food Combining ซึ่งนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ จัดให้เป็นวิทยาศาสตร์เทียมไปแล้วครับ กระเพาะเราแข็งแกร่งพอที่จะย่อยทุกอย่างที่ลงไปพร้อมกันได้อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงว่าอะไรจะไปเน่าหมักหมมอยู่ข้างในครับ กรดในกระเพาะเราจัดการได้เรียบเลย แล้วคู่กล้วยกับฝรั่ง หรือผลไม้เปรี้ยวกับผลไม้หวานล่ะ ก็เหมือนกันเลยครับ ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนว่ามันจะทำปฏิกิริยาจนเป็นพิษ หรือก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงอะไรเลยครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับคำเตือนเรื่องผลไม้ที่ห้ามกินพร้อมกัน ส่วนใหญ่เป็นแค่ตำนานที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ครับ ร่างกายเราเก่งกว่าที่เราคิด มันถูกออกแบบมาให้ย่อยอาหารผสมผสานกันได้อยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องกลัวครับ การกินผลไม้หลากหลายชนิดพร้อมกันเนี่ย กลับให้ประโยชน์ได้รับวิตามินแร่ธาตุครบถ้วนด้วยซ้ำครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณจะมีอาการแพ้อาหารบางอย่างเป็นส่วนตัว หรือมีภาวะลำไส้แปรปรวน หรือ IBS ที่อาจจะไวต่อผลไม้บางชนิด อันนั้นก็ต้องสังเกตอาการของตัวเองเป็นกรณีพิเศษไปครับ แต่สำหรับคนทั่วไปแล้ว ลุยได้เลย สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะหายข้องใจ แล้วกลับไปมีความสุขกับการกินผลไม้รวมในชามเดียวกันมากขึ้นนะครับ อย่าให้ความเชื่อผิดๆมาจำกัดความอร่อยและประโยชน์ดีๆ ที่เราควรจะได้รับเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามฟัง รับฟังสาระความรู้ในวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ จากเรา อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับ EP ต่อไปเราจะพาไป Tobton ในความรู้เรื่องไหน รอติดตามกันได้เลยครับ